สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้วันที่3ของการเดินทางแล้วนะคะ เช้าวันนี้เราจะไป Kawaguchiko นะคะ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืน มา3วันฝนตก3วันแล้วนะคะ วันนี้เราเช่ารถ จากโตเกียวนะคะแล้วก็จะขับ ไปที่ Kawaguchiko ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะคะ ด้วยสภาพอากาศเดี๋ยวให้ดูสภาพอากาศตอนนี้นะคะ ชุ่มฉ่ำสายฝนมากเลยทุกคน คิดว่า เราจะไม่ได้เจอฟูจินะคะ <laughs> ตามสภาพ ฟูจิซัง ก็เดี๋ยวลุ้นพรุ่งนี้เช้าอีกทีนึง ถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเจอกันที่ Kawaguchiko ค่ะ อันนี้เป็นวิวข้างทางนะคะตอนที่เราขับมาเนี่ยตลอดเส้นทางเนี่ย ก็จะเจอหมอกอยู่บนภูเขาแบบนี้นะคะตอนที่เราถ่ายเนี่ยเวลาอยู่ประมาณสัก10โมงนะคะแต่ก็ยังเห็นหมอกอยู่ค่ะ ข้างหน้านี้ก็เป็นสวนสนุกแล้วค่ะใกล้ถึงแล้วนะคะ ก่อนเข้า Kawaguchiko นะคะเราก็ได้พักทานมื้อเที่ยงกันที่ร้านนี้นะคะร้านนี้เนี่ย ตรงข้างหน้าที่เพื่อนเห็นเนี่ยเป็นร้านอาหารนะคะแต่ร้านที่อยู่ข้างๆเนี่ยเป็น ร้านที่เขาขายปลานะคะ แล้วก็ เรา จะบอกเพื่อนๆว่า ไมค์นะคะ <laughs> ที่เราใช้กับกล้องโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้เปิดนะคะเสียงก็เลย ไม่มีนะคะแต่เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยค่ะตอนนี้เราสั่งอาหารมาทานแล้วนะคะ อาหารร้านนี้นะคะต้องบอกเลยว่าราคาไม่แพงแล้วก็ความสด ยกให้เลยเพราะว่า เขานำปลาที่อยู่ด้านข้างของร้านเนี่ยค่ะมาเสิร์ฟให้เรานะคะ เซตนี้ 1,700 เยนนะคะ เราทานหมดทุกอย่างเลยเพราะว่า คือบอกเลยว่าร้านนี้อาหาร ถูกปากแล้วก็อร่อยมาก ปลาที่อยู่ในจานทุกชิ้นนะคะ ขึ้นเงาหมดเลยเพื่อนๆ เรากัดไปคำแรกเนี่ยรู้สึกประทับใจในความสดของปลาเลยนะคะ ทั้งหวานแล้วก็ไม่คาวแบบว่า อร่อยอะถูกใจ เดี๋ยวขอลองชิมน้ำซุปนะคะ น้ำซุปที่นี่เป็นน้ำซุปที่เขามี หัวกุ้งนะคะ คือจะบอกยังไงดีมันหอมอะค่ะ หอมแบบขึ้นจมูกเลย รสชาตินะแบบว่าไม่เหมือนที่อื่นเลยอะค่ะ อร่อย อร่อยทุกอย่างเลยทั้งปลาทั้งน้ำซุปนะคะ นี่อันนี้เป็นแซลมอนค่ะ แซลมอนเขาก็หั่นให้แบบว่าชิ้นหนาเต็มปากเต็มคำนะคะเพื่อนๆ จริงๆอ่ะ ไม่ต้อง ใช้โชยุหรือว่าวาซาบิเลยนะคะ เรากินเปล่าๆได้เลยนะ เพราะว่าของเขาสดจริง อร่อยทุกคำ เดี๋ยวเราลองชิมสลัดผักของเขาดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติก็ คือผักของเขาสดแล้วก็กรอบนะ น้ำสลัดก็ กลางๆนะคะ ไม่จืดแล้วก็ไม่เข้มข้นจนเกินไป อันนี้เป็นเต้าหู้นะคะที่อยู่ในสลัดอร่อยมาก อีกอันนึงค่ะ อันนี้เป็นมากุโร่สับนะคะ แล้วก็มีไข่กุ้งโรยอยู่ คือรสชาตินี่ หวานนะคะ เนื้อปลา เรากินไม่หยุดเลยนะคะ คือถ้วยหนึ่งใช้เวลากิน เร็วมากเลยค่ะ หรือว่าหิวนี่ อันนี้ทีเด็ด ตัวกุ้งมาเท่ากับ ยาวเท่าฝ่ามือเราได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะกินยังไงก่อนนี่สิ เดี๋ยวลองชิมเนื้อกุ้งนะ อันนี้จะเป็นปลา เราจำชื่อปลาไม่ได้นะคะ แต่รู้ว่าชิ้นเนี้ย โอ้โห บอกเลยว่าถูกปากอีกแล้วค่ะ <laughs> ด้วยความที่ปลาสดมากๆนะคะ แล้วมันก็ไม่คาวอะ ทำให้เรากินแบบว่าไม่รู้สึกว่าเรากินปลาดิบเลย อันนี้เป็นมากุโร่นะคะ ที่เขาสับแล้วก็ห่อมาในใบ ชื่อใบก็จำไม่ได้อีกแล้วนะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆรู้จักก็ช่วยบอกที <laughs> จะหมดชามแล้วนะคะ อร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะร้านนี้ ถ้ามีโอกาสนะคะ เราก็จะแวะกลับไป อันนี้นะคะ หัวกุ้งที่เราทานไม่หมด เราจุ่มลงไปในน้ำซุปเลยค่ะ ละลายเขานะคะ แล้วเราก็ชิมอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ความเข้มข้นจะมาเต็มเลยค่ะ ใครที่พลาดแล้วเนี่ย เราบอกเลยว่าพลาดจริงๆนะคะ หัวกุ้งห้ามทิ้งนะคะ เอาไปใส่ลงในน้ำซุปนะคะ แล้วก็กลับมากินได้ต่ออีก โอ้โห วันนี้ชีวิตนี้คือ มาเพื่อกินจริงๆค่ะทริปนี้ แล้วเขาก็ให้เนื้อปลาเยอะนะคะ ให้มาเต็มถ้วยอะ แบบว่าเต็มข้าวแล้วก็ชิ้นเนี่ยก็หนาด้วยนะคะ คือเรากินแล้วเรารู้สึกคุ้มค่า เพื่อนๆดูสิชิ้นปลาเขาแบบหนา นอกจากจะสดแล้วก็ยังหนาอีก ไข่ปลานะคะ ก็ให้มาเยอะเต็มที่เลย โห ใครบอก 1,700 เยนร้านนี้สำหรับเราเนี่ย คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เราปิดท้ายชามนี้นะคะ ด้วยการนำน้ำซุปนะคะ ใส่ลงไปในข้าวนะคะ ข้าวอย่าเพิ่งทานหมดนะคะ ให้เหลือไว้ประมาณ 20-30% ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำซุปลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ทาน รสชาติจะเหมือนเราทานข้าวต้มทะเลค่ะ ก็ได้อีกรสชาติหนึ่งนะ แต่เราชอบนะ โดยส่วนตัวเรามีความรู้สึกว่าเราได้ทานเหมือนกับแบบได้ซาซิมิ ซูชิ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวต้มอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เรายืนยันเลยว่าของเขาอร่อยจริงค่ะ คือไม่เหลือเลยนะคะ อันนี้ที่พักของเรานะคะ ใน คืนที่3ที่เรามา นี่ที่พักเรา จะเป็นลักษณะเป็น โฮสเทลนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
Please can I have your information here? Only one.
ตรงนี้ จะมี เครื่องซักผ้าห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องอาบน้ำ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง shower นี่จะเป็นห้องน้ำชายหญิงใช้ด้วยกันนะคะ
Occupation มันอะไรวะ
Yes, it's in the information, okay? And I can also show you the accommodate the facilities.
ไม่
Okay, inside your room there is towel, toothbrush, so you can use that one. And there's also it's open. Okay. It's free.
ที่นอนนะคะ เราจะ ปูนอนแล้วก็พัก ที่นี่เลย
If you have any question, problem, we are say we have Line or WhatsApp here. It's same password, Wi-Fi password. So you can
มีผ้าเช็ดตัวให้
Okay, and we have two toilets.
การกางที่นอน บรรยากาศจะ คล้ายๆ เรียวกังนะ เดี๋ยว คืนนี้เราก็จะนอน 3ที่ ห้องเดียวกันตรงนี้นะคะ กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่ก็เป็นบรรยากาศห้องนอน ที่พักของเราในคืนนี้นะคะ บรรยากาศ จะคล้ายๆกับ เรียวกังนะคะ ห้องนี้พักได้ทั้งหมด3คนนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่เป็นที่นอนของพวกเรา สวยดีนะคะ หลังจากเราทานเสร็จแล้วนำสัมภาระเข้าที่พักเสร็จแล้วนะคะ ที่เที่ยวที่แรกที่เราจะมาในวันนี้เราจะขึ้นไปที่ เจดีย์ 5 ชั้นนะคะ เจดีย์นี้มีชื่อว่าเจดีย์แดงซูเลโตนะคะ พอเราเดินเข้ามาภายในสวนนะคะ สวนเนี้ย จะชื่อสวนสาธารณะทาราคุรายามะเซนเก็นนะคะ พอเดินเข้ามาเพื่อนๆก็จะเจอศาลเจ้าตรงนี้ก่อนนะคะ เราไหว้พระ ที่นี่กันค่ะ พอไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะเดิน ขึ้นไปที่ เจดีย์แดง 5 ชั้นกันค่ะ ตรงจุดนี้ยังอยู่ภายในสวนสาธารณะอยู่นะคะ วันที่เรามามีฝนตกนะคะ โอกาสที่จะได้เห็น ภูเขาไฟฟูจิเนี่ย ก็คือศูนย์เลย <laughs> สรุปแล้วเราก็ไม่ได้เห็นนะคะ แต่ก็ ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ก็ขอลองเดินขึ้นไปดู ข้างบนนะคะ มีเสาโทริอิ แล้วก็จุดชมวิวตรงนี้นะคะ จะ ก่อนทาง ที่เราจะเดินขึ้นไปบนเจดีย์นะคะ ตรงนี้ถ้ามาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยจะสวยมากเพราะว่าข้างล่างเนี่ย ดอกซากุระ เมื่อบานเต็มที่เลยนะคะก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ ข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะคะตรงนี้ก็คือภูเขาไฟฟูจิค่ะแต่ตอนนี้โดนเมฆบังสนิทเลยนะคะ ซูมเข้าไปนิดนึง ไม่ได้เห็นภูเขาไฟฟูจิซังค่ะ แต่ก็คุ้มอยู่นะคะวิวก็ สวยดีค่ะ
ข้างทางก็คือใบเมเปิ้ล แต่ตอนนี้เขาเป็นสีเขียวอยู่นะคะ เพราะเรามาช่วงฤดูฝน ข้างบนนั้นคือทางขึ้น แล้วเราต้องขึ้นไปให้ถึง ข้างบนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเดินขึ้นไป400ขั้นหรือยังไง แต่ว่า วิวทางขึ้นเพื่อนๆดูนะคะ คือแบบ สวยมาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกัน ใกล้ถึงแล้วนะคะ ได้ยินเสียงหอบไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ถ้าฟ้าเปิดน่าจะสวยกว่านี้ แต่เรายังเดินขึ้นมาไม่สุด เราต้องเดินขึ้นไปอีก ทางที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้าแล้วนะคะ คือทางที่เราจะเดินขึ้นไป เหนื่อย คนอื่นเดินไหวเราก็น่าจะเดินไหว อีกนิดเดียว จู้ๆ มาแล้วเราก็เดินขึ้นมาถึงนะคะ ทางที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ เอาเรื่องอยู่ แต่ขึ้นมาแล้วก็หายเหนื่อย เสียดายที่วันนี้ฝนตกนะคะเพื่อน เราก็เลยไม่ได้เห็นฟูจิ จุดเช็คอินอีกที่หนึ่งของเราในวันนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยเรา plan กันนะคะว่าเราจะไป ที่กระเช้า แต่พอดีมันเย็นแล้วนะคะ4 โมงเราขึ้นกระเช้าไม่ทันเราก็เลยเปลี่ยนแผน มาที่สวนโออิชิพาร์คนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมง กว่าๆแล้ว เนี่ยค่ะสวน โออิชิพาร์คเดี๋ยว เราจะพาไปชม ภูเขาไฟฟูจิ ตรงนี้เขาก็มี ตำนานเล่าอยู่แต่เรา จำไม่ได้แล้วนะคะเหมือนกับ เป็นหินเก่าแก่ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆ
Nag-vape na ulit si ano, Mount Fuji. Wala sila tumigil din.
ตรงต้นสีเขียวที่เห็นตอนนี้นะคะ จริงๆเขามีชื่อเรียกแต่ว่าตอนนี้เอ็นนึกไม่ออกแล้วก็จำชื่อไม่ได้นะคะ คือฤดูฝน เรามาตอนช่วงฤดูฝนตอนนี้เขาจะเป็นสีเขียว แต่ถ้ามาตอนช่วงหิมะ ตกนะคะ จากสีเขียวเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาลแดง ตอนนี้ภูเขา ฟูจิ เรา มองไม่เห็นเลย <laughs> ฝนตกเมฆบัง เดี๋ยวพาไปฝั่งนู้นค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้า อ๋อ ปิด การ์เด้นนะคะ ปิดตอน9 โมง เปิด9 โมงถึง 17:30 5 โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราเหลือเวลาน้อยต้องรีบเข้านะคะ นี่ก็เป็นสวน การ์เด้นของเขานะคะ ทางขวามือตรงนี้ เป็นร้านค้า เกือบมาไม่ทันนะคะ เพราะว่าอีกแป๊บหนึ่งก็จะ5 โมง แล้วนะคะ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย เราน่าจะได้ซื้อไอติมมานั่งทานกันได้นะคะ วันนี้ฝนตก แล้วก็อันนี้ เป็นร้านไอศครีม ถ้าออกมาแล้วก็ยังไม่ปิดเขาก็จะมา ซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ พอดีเจอดอก กุหลาบสีชมพูสวยมาก เราต้องกางร่มนะคะ เพราะว่า ฝนตก ดอกไม้ข้างหลังนี่สวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าฝนไม่ตกจะดีมากเลย <laughs> ถ้าฝนตกก็ได้บรรยากาศอีกอย่างนึง เดินชมไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆดูดิ ข้างหลัง
เรามาทานมื้อค่ำกันที่ ร้านนี้นะคะ ฟูจิ Tempura idaten นะคะ หลังจากที่ต่อคิวได้คิวเข้ามาในร้านแล้วนะคะ เราก็สั่งอาหาร ที่ iPad ตรงนี้นะคะ
แก้วแรกที่เราสั่ง
เข้มข้น มันขึ้นโค้กเลย มันไม่ขึ้นโค้ก
ภายในร้านนะคะ เขาจะมีข้าวแล้วก็ซุปนะคะ เราก็ นำถ้วยกับ ถ้วยซุปช้อนนะคะ มาตัก เติมไม่อั้นค่ะ จะบอกว่าข้าวของที่นี่นะคะ นิ่มมากข้าวญี่ปุ่น ถ้าใครชอบข้าวญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ เติมข้าวแล้วก็ซุปเนี่ย เราถือถ้วยนะคะ เดินมาตักเองแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับไปทานที่โต๊ะค่ะ
ตอนนี้เราไปตัก ซุป มาเองนะคะ เดี๋ยวลองชิมซุปดูก่อน โคตรอร่อยเลย อร่อยมากๆ อร่อย อร่อยมาก
จานนี้เป็นเมนูเด็ดของทางร้านนะคะ กุ้ง Tempura นะคะ มีกุ้งตัวโตๆทั้งหมด 6 ตัวนะคะ แล้วเมื่อเราตักไปข้างในเนี่ย ข้างในข้าวเนี่ย จะมีซูชิ ซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะคะ อันนี้เราสั่งแยกนะคะ เซตนี้เป็นผักรวมค่ะ ของทอดทุกอย่างนะคะ ของทางร้านเนี้ยจะสดใหม่นะคะ หลังจากที่ทอดเนี่ย เชฟเขาก็จะ ยก จากเตาทอดแล้วก็นำขึ้นมาเสิร์ฟให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆเห็น จานที่เป็นที่เราบอกมีซูชิไหมคะ ที่ซ่อนซูชิไว้ เนี่ยค่ะ เรากำลังตัก
ยังค่ะ เพิ่งรู้ว่าเขามีข้าวให้
เราก็นำกุ้งที่อยู่ในจานเมื่อกี้นะคะ มาจิ้มกับน้ำจิ้ม Tempura น้ำจิ้มก็รสชาติพอดีพอดีนะคะ แต่ที่ชอบเลยคือเขามีพริกวางไว้ให้ ซึ่งถูกปากเรามาก ทุกอย่างสด กรอบ ทานตอนร้อนๆเลยนะคะแบบนี้ พริกที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในจานเรานะคะ คือคนข้างๆแบบ เหล่แล้วเหล่อีกว่า <laughs> เรา ทานได้เยอะขนาดนั้นจริงเหรอ เนี่ยกุ้งจะมาเป็นตัวขนาดนี้เลยค่ะ ยาวเท่าฝ่ามือเราเลย ก็คุ้มค่านะคะ เซตนี้ทานได้ 2-3 คนเลยค่ะ ของเรายังไม่จบนะคะ อย่าลืมติดตามชมใน EP ถัดไปนะคะ แล้วนี่ก็คือยืนยันว่าร้านนี้อร่อยจริงค่ะ เราทานกันจนหมดเกลี้ยงทุกอย่าง แล้วพบกันใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
อร่อยมากค่ะมื้อนี้